บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้ผมอยู่กับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับผม ต้องถามว่าเสียงใคร
แล้วก็ทำเสียงกันนี่หว่า
อะไรเยอะ สวัสดีครับ
โอ้ งานอะไร งานจินตลา
<laughs> จินตลาพาเพลิน
เอองานคณิตห้าไมมอส
กดหนึ่งจึ๊บ มันจะค้างไกลไป เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วไงเออ
เอ้ยเอาเอ้ยเบี้ยวเบี้ยวหาย
เออ กระโดดเลยกระโดดเลย วิ่งเข้าไปแล้วกระโดดเลย
หาย
อุ้ยถ้าแบงค์จะวิ่งอย่างเงี้ยแบงค์อะ
เออถือกระทะ เฮ้ย มันไม่รู้ตัวว่ะ
ตายแล้ว
เอาเอามันล็อกตัวเฉย
มันล็อกตัวไงแบงค์ต้องยิงไกลๆนี่ไงบอกแล้ว ถ้าใกล้ๆเกินไปมันจะไม่โดน
อืม เฮ้ยเอาเอาอยู่กลางอากาศ
ประมาณเนี้ย ลูกซองเราทันเนียดเลย อ้าวลืมปุ่มอีกแล้ว
ทันเนียดเลยเหรอ
แรกๆเราฝึกอย่างแรกเลย Desert ปืนพก
เอาจริงดิ ตอนนี้คล่องยังอ่ะ
จริง
เออ
ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่มันพอได้แล้วแบบกลางๆอ่ะเกือบคล่อง
เออหัวเน้น
กดตัวสุดห้าวิแล้วว่าลากหัวกดตรงเท้าก็ได้แบบ
ๆเอ๊ะ
ไม่น่าหรอก
อ้าวกดข้ามไปเมื่อไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยมองไม่เห็นฝนตก
อ้าวลืมไปถ่ายคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อแดดลงแต่ในเกมนี้มันมืด
ไอ้มัน เอาหัวเลย
คือแบงค์อัดกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาหัว อุ้ยเอาหัวเอาหัวไม่โดน
อัดจัด
เอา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 
เอาเอาคนเอาเอามองเห็นไหม
เอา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  เอา เอา
เอา
เอา
โดนหัวไปเม็ดหนึ่ง
เอาเอา ก็ตรงกลางๆอ่ะ
อยากเล่นแบบโนไอวอล ไม่ใช่ไอวอล ลายนิ้วมือตัวเองเต็มจอเลย เฮ้ยไอเอากดไม่ติดไม่กินล่างนี่ขึ้น เอาหลัง
หลังอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาให้มันตายไปก่อนเอาอืม
อัดให้มันตายไปก่อน
อืม
นี่เลยเดี๋ยวเราจะเป็นปรมาจารย์ยิงหัวลูกซองให้ดู
เล่นในที่มืดอะเล่นได้นะ
คนเหลืออยู่เก้าคิน เราต้องใช้เทคนิค
ปั้ง
การเครื่องเพล
หาย ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เอ้ย
อืม
ไม่โดน กดดันไหม <laughs> มีคนจ้องมอง อืมเดี๋ยวเราค่อยเขียนในคลิปว่าเออเอ็มโยเล่น
ไปโดนอีกแก อุ้ยนั่น
ฐานเลื่อน <laughs> ลบสองร้อยเมตร
ไม่ใช่ร้อยเมตร
ยี่สิบเมตร
ใช่
ทองพวงยี่สิบเมตรเหรอ
ใช่มันซองฟองยี่สิบเมตร
ใช่ ใส่ ใส่ <laughs> ใส่กรอกเลย
ได้ยิงพ่นน้ำมนต์
อุ้ยข้างหลัง
หลังเข้า <laughs> เลือดเลือดจะหมด ว้าว
เราพูดไปงั้น
ดีเสือ ไกลไปเนี่ยใช้เทคนิคสุดทางไม่ได้อาจ ถ้าใกล้เราอาจจะใช้ปาดกระสุน ถ้ากระสุนมีโอกาสโดนเยอะเพราะมันปาดอย่างนี้เลย
กระโดดบ่อยๆเนาะเทคนิคเรา
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
แบงค์แบงค์แบงค์นายเคยไหม
เออทำไมไม่โดนวะ
เออคุณแบงค์ครับเคยไหมครับอัดหัวแต่ไม่ตายอะ
เคยเคยมันขึ้น damage สีแดงแดงอ่ะ
เคยเคยเคยโอ้ยไปกด
มันขึ้น damage แดงแต่มันไม่ตายอ่ะ
โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าคุณแบงค์จะให้ผมเล่นนะสำหรับ เอ็ม พี โอ ตอนนี้อยู่กับโรงเรียนราชวินิต ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับแต่ว่าคนดูนะดูเหมือนว่า
มีเสียงภาษาสมันด้วย ควรตัดออกดีไหม
เขากำลังทำอะไร เขากำลังทำอะไรฮะเมื่อกี้ดูเหมือนผมจะเห็นเขาว่าผมสามารถยิงหัวได้จากข้างบนนี้นะฮะ เหมือนว่าผมเนี่ยกำลังทำการ ทำการยิงหัวเขานะฮะ
แดดมาอีกแล้วครับ
ดูเหมือนกับว่าผมเนี่ย
ไอ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ เห็น
สองร้อยเอ้ย
อุ้ย
สองระยะไกล
อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายแล้วอ้าวเพิ่งเห็น
จาก ซองควงกลายเป็นครัวซองไหนมาดิ มา ถึงตาออกลงโอ้ยโอ้ยหยุดเดินทำไม โดดดึงโดดดึงโดดดึงโดดรัวๆ
การเล่นแบบ
เฮ้ย
เอ่อเยี่ยมไปเลยครับ เอ็ม พี โอ เอ้ย
เฮ้ยพี่โอเฮ้ยไอ้นี่มัน
อาร์พี อี อาร์ พี อีสามารถยิงหัวได้เอ็ม
อา อาร์พีอี
พี โอนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
อาร์พีพี
เนื่องจากต้องรอช่องใหม่เอ้ยโทรศัพท์เครื่องใหม่
เอ้ย
นี่ครับ เอ็ม พี โอ ได้บอกว่าต้องรอโทรศัพท์เครื่องใหม่ โอเค รอไปก่อนแล้วกันนะ
เอ้ากดไม่ติดเอาเอาหลังเขาเข้า
เอ็ม พี โอ นะฮะตอนนี้ เอ็ม พี โอ กำลังจะทำการ <coughs> นั่นแหละฮะ
อ๋อพี่เอ็มพีกำลังไอ
ใช่ เมื่อกี้เห็นคนอยู่อุ๊ย ไหนวะ
เอาแฟดมาก็ดีนะแบบเผื่อมันแอบปลาดักทาง
โดนไหม
มาดิครับยิงยิงมาดิ
โดนแต่กระทะ
บอกแล้วว่ามีเทคนิค ว่ามี
มีลูกเสือ
อุ๊ย
ที่ขนาดเล็ก
อะไรเล็กๆเดี๋ยวไปตัดออก พูดคำว่าตัดบ่อยมากเลย
อ่าฮะ
ยิ่งพูดบ่อยแล้วต้องยิ่งตัดบ่อย
เวลเยอะ
ในคลิปนี้เป็นชั่วโมงเลย
อุ้ยทำไมเมื่อกี้เห็นคนยิงมา
ยกเว้นคลิป speed drift ที่เพิ่งลง แล้วก็ลบไปแล้ว
อุ้ย
เพราะเบื่อ เบื่อเร็วมาก
ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้เห็นคนมา
เห็นคนมาไอ้หลังอยากลองไม่ได้ฝึกเลยอันนี้
ดูลักษณะการเล่นของ เอ็ม พี โอ กับ อาร์ พี จี ฮะมัน
แล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย เต็มเต็มเต็ม เฮ้ยเต็ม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเป็นไรอ่ะ
จะมีคนบนโกดังอยู่มีคนวิ่งโผล่
เอ็ม พี โอ โดนประมาทไปหน่อยเมื่อกี้
แล้วใช้กระทะปลาเสหน้าป้องป้องป้องเฮ้ยว้าว วัสโคป เอ้ามัวแต่เล่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อายุโอเค
Are you okay ไกลเกิน
เอ้ยเยี่ยม หันก็ไกลเลยเนาะ
ผ่านสูงเลย แล้วก็ว่างั้น อันนี้ไม่ได้ฝึกทำเถอะ เฮ้ย
เขาเหมือนโอ้ยซ่อนเนียนน่ะ
เสื้อขาวเสื้อ เสื้อขาว
อุ้ยข้างบนต่อ
เสื้อขาวกำแพงขาวนิด ไปครับเกิดที่เดิมอือ เริ่มดึมเริ่มดึม อือหือเก็บไปหนึ่ง เริ่มดึมเริ่มดึมเริ่มดึมเก็บไปอีกหนึ่ง ไปเอาไอ้มอแล้วอือหือไอ้มอแล้วโดดโดด วิ่งต่อ วิ่งต่อไม่รอแล้ว ยิงแล้วโอ้โหแตกไปอีกหนึ่ง โป้งแตกไปหนึ่งโอ้โห เยอะมากเลยถ้าเล่นแรงนี่คงเก็บได้สี่ตัวรวดไปแล้ว เจอคนนึงครับโอ้โหกระโดดลงมาตั้งหลักหันไปยิงหัวแตกไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ ภาคยังมันนึกว่าสนามข่าวบันเทิง เขาไม่ได้จ่ายนะสนามข่าว
นี่เรา นี่ใช่เราปะเนี่ย
สวมวิญญาณ เขาเรียกว่าจิต วี เอส เข้าสิง จิต วี เอส เข้าสิง
อ้าวจิตในคอมก็สิ่งมากกว่า
เล่นในคอมมันเกินติดมา
ใช่เหรอ
อุ้ยคนดูเป็นสิบ หัวเตะไปหนึ่งครับตอนนี้
แตกไปหนึ่งครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้เล่นลนเกินโคตรกดดันแอด
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแตก
หัวแตก หัวแตกสอง
แล้วเล่นในที่มืดเนี้ยเอาหัว
มั้ง
ว่าไม่กระบองมากกว่า
เฮ้ย
ไม่
เอาเอากดไม่ติด หายเอานี่
เยี่ยมหัว วันนี้มาทำไฮไลท์ เอ็ม พี โอ กับ อาร์ พีจี
อาร์ พีจี คู่หูสุดโหด
หัวแตก
หัวแตก ว้าวเฮ้ย
โอ้เยี่ยม ขอโทษ
เฮ้ย
ไม่โดนจ้า
ใช้ดินปากกระสุนไม่ติดเมื่อกี้จะจูบกันเลยแล้วเฮ้ยโดนกระทะ
อ้าว
เมื่อกี้โดนกระทะเน้นๆเลยอ่ะ
ไม่กดนะคุณแบงค์
เฮ้ยมันมีไฟรูปแบบที่สามการยิงระยะจูบระยะใกล้
แตก เดี๋ยวไม่ใช่มีคนมาแบนนะ
เฮ้ยมันโกงโอ้ยมีสไตล์สอง
ลูกซองอันนี้มันน่าจะห้าสิบเมตรนะ
เฮ้ยนี่มันโกงอ่ะมีสไตล์สองสไตล์อ่ะการเล่นนะโอ้แย่มากเลย
เอา ข้างหลัง เดี๋ยว
ไม่ได้สนใจข้างหน้ามากไป
อ๋อนี่ไง เอ้ย
ไอ้ไอ้นี่มันทีมอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวจัดไปเลยครับ
อืมได้ชื่อคลิปละ
เดี๋ยวเราจะให้ดู
อ่าอ่าอ่า
เลือดน้อยหรอกเมื่อกี้
จะได้เอาลงคลิปให้เลย จะไม่ตัดตรงนี้เลยถึงแม้จะไม่โดนหัวโดนหัว โดนหัว
โอเคนะก็ในตอนเนี้ย เฮ้ยกดไม่ติด เราไปเก็บสองประตูกันนั้น
เก็บด้วยลูกตักสไน
คืออะไรก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปัง
เยี่ยมโดนหัว
หนึ่ง เฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยมันหลบเก่ง เฮ้ย ใช้กระทะฟาดได้ไหม
กระทะฟาดเลย แต่ระวังตานะเขามีลูกซอง
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
เยี่ยม
เอ้ย
เยี่ยม
ได้เฉย เฮ้ย
อ้าว
โดนยิงไม่ทัน
แบบพิศวง
เฮ้ยจะล้ม ปัง มาตรง เฮ้ยโอ้ได้ไฮไลท์ เกียร์ทีแล้วนะ
โกดัง
อย่างว่าคงไม่มีใครตามมาเฮ้ย หัวแตก
เยี่ยม
เสี่ยวมันเข้าหลัง <laughs>
เอ๊ะ
นั่น
เข้าหลัง
เอา ก็หลังไปขึ้นทางนี้อ่ะ
อุ๊ยยิงซ้ำอ่ะโอ้โห
มันโกรธอะไรเรามาวะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลองไปเรื่อยๆดูสิเขายิงไปกี่นัด
<laughs>
<laughs> เขาถึงเขาจะเบื่ออ่า ยิงประมาณนี้เขาจะเบื่อโอเค
ฉลาด ดูเชิงดูเชิง
เฮ้ย
ดูเชิงกันดูเชิง เฮ้ยเฮ้ยมาสองคน
หัวหัวหนึ่ง
หัวแตกหนึ่งไหวเปล่า โอ้โหมันหลบ
เกือบโดนหัวแล้ว
มันหลบเก่ง
เราน่าจะหันไปข้างๆปุ๊บไปอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยก็ เฮ้ยติ๊กติ๊กปัก
เยี่ยม
โดนหนึ่งนัด
เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่
ปัง โอ้ เกือบได้ไฮไลท์อีกแล้ว อืม W
เขาไม่อยู่
W บลีเวอร์ บลีเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยหลัง มันยิงพวกกันเลย เยี่ยม
เราจะทำการ save จุดตรงนี้ไว้ดีก่อนเฮ้ยเราขอไปเปลี่ยนอาวุธดิ
อาจจะเป็นปืนชาร์จก็ได้
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้า
เอ้าผิดปืน ดียังรอดแต่เราไม่รอดตอนเราเปลี่ยนปืน
เอ้าสี่คนแล้ว
เฮ้ยใครเขามาเพิ่มมันไปตามเพื่อนมันไม่ใช่ ลูกซอง เอาสักหกสิบคิวเราจะเลิกละ
โอเค
โอเค
ซึ่งในตอนนี้เนี่ย อาร์ พี จี กำลังเล่นอยู่นะ
ดูที่ใครจะได้เป็นคนปิดคลิปใครจะคนยิงคิวที่
หกสิบเออ
หกสิบเออ
แต่มันก็ยี่สิบ
เฮ้ย ไม่เห็นได้ไงวะ
ว้าว
ปัง
ปั้ง
มันล็อกตัวเอาลูกซองมาเลย มา
ลูกสองล็อกมาง่าย เรานี่เลยว่าเป็นเทพลูกเสียง
หายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย มันเนียน ยิงก็เนียนนะ ตัวสองหัว เฮ้ยเฮ้ย ปัง
เยี่ยม สองหัวได้สุดยอดตาเราลุมบ้างแล้ว <laughs> ตาเราลุมบ้างแล้ว ตอนนี้ อาร์ พี จี หนึ่งเหมือนจะบอกว่าตาเราลุมบ้างอ่ะเดี๋ยวเราสอนวิธีขึ้นไป ใช้กะทิเออใช้กะทิ
เอ้ย
ใช้กะทิขึ้นนี่ทำงี้ทำแบบนี้ไปแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ใช้กะทิทำอย่างนี้แหละ
กะทิอ๋อโอเคต้องต้องใช้กะทิ
ประเภทเดียวกันกับเพื่อนด้วย เออรู้
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเอา อยู่ดีหลุดสโคปเฮ้ยอยู่ดีมัน
อยู่ไกลๆ อยู่ห่างๆช่องดิมันจะทำให้ระยะไกลขึ้น
เฮ้ยยูเอาเอากดกดสโคปมันติดมือลั่นกดหน้าจอเปล่าๆ ปัง เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แป๊บ
เยี่ยม
เอ้า
อ่า
อีกสองคิวซ้าย ปิด แล้วสอง นั่น ไม่ต้องมายงมาย่อมันไม่ไขสู้แล้ว มันมีอยู่กันแค่นี้ก็ช่วย
อีกคิวสุดท้าย คิวสุดท้ายแล้วขอเป็นหัว เราต้องหัวให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หัวไม่ได้กลับบ้าน
ใช่ <laughs> ไม่หัวไม่ได้ไฮไลท์
<laughs>
ต้องนั่งตั้งไอ้วอลซะแล้ว นี่เดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เอาไม่
ปั้งแล้วก็ตั้งตรง
ชึบ เป็นไง ฝีมือการเล่นเรามันไม่ดี
ไอเทคนิคจากไอวอลเราไม่ค่อยได้ฝึกเลย <laughs> เราฝึกแต่หัวล้วนๆ อืม
three two one ready
เล่
go
ที่ทูวันเล่ซะหน่อย
ไม่โดนหัว อ่ะ จบแล้ว
จบคลิปอ่ะ
จะพูดอะไรนี่ อ้าว พูด พูดบ๊ายบายก่อนดิ
บ๊ายบาย โอ้เพื่อนจะพูดเหรอ ไม่ใช่แล้ว
พูดว่าอะไร
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม
ขอฆ่าเพื่อนคนสุดท้าย
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe <laughs> กดแชร์
บ๊ายบายนะครับ
กดแชร์กดดิ่งเพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปแล้ว